สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาพบกันกับช่อง Learning Everything Kids นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเกี่ยวกับเปรียบเทียบน้ำหนักหนักกับเบาอะค่ะ เด็กๆพอจะรู้จักกันไหมคะว่าหนักกับเบาเป็นยังไงอ่าอย่าลืมกดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะอ่าการเปรียบเทียบน้ำหนักเบานะคะ ก็เหมือนมีตาชั่งอยู่ตาชั่งหนึ่ง มีฝั่งซ้ายฝั่งขวา สมมุติถ้าเราเอาขวดน้ำขวดหนึ่งเต็มเต็มขวด ไปไว้ตาชั่งสีน้ำเงินฝั่งซ้าย เราเอาดินสอไปไว้ฝั่งขวา เด็กๆพอจะดูออกไหมว่าฝั่งไหนหนักกว่า ก็คือฝั่งที่มีน้ำหนักกว่า แต่ถ้าเป็นฝั่งที่มีดินสอเบานั่นเองค่ะ พอจะนึกภาพออกไหมเอ่ย ไปทดสอบกันค่ะ อันแรก มีลูกศรชี้มา เด็กๆเห็นไหมว่าฝั่งไหนหนักกว่ากัน อ่า มันเอียงมาทางฝั่งลูกศรนั่นเอง ฝั่งลูกศร คำถามก็คืออยู่ตรงฝั่งลูกศร ก็คือฝั่งลูกศรหนักกว่าค่ะ ข้อถัดไปค่ะ อืม แล้วฝั่งนี้ล่ะเอ่ย ก็คือเบากว่า เพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งอ่ะมันเอนมากกว่า แล้วฝั่งที่ลูกศรชี้อยู่อ่ะมันค่อนข้างจะขึ้นไปด้านบนเนาะ และรูปนี้ล่ะคะ หนักกว่าค่ะ รูปนี้ล่ะคะ หนักกว่าค่ะ รูปนี้เอ่ย เบากว่านั่นเอง รูปนี้ล่ะคะ หนักกว่าค่ะ รูปนี้ล่ะคะ เบากว่าค่ะ รูปนี้ล่ะคะ หนักกว่า รูปนี้ล่ะคะ เบากว่าค่ะ ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่องเรามากนะคะ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ